ถูกทางแล้ว หน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของเราก็คือรู้ลมต่อไปอย่าให้มันหลุด หน้าที่ของเราทำต่อไปไม่เป็นไรอึดอัดใช่ไหมให้รู้ว่าตอนนี้เราอึดอัดแล้วแต่เราก็จะยังนั่งยังคงรู้เนื้อรู้ตัวของเราต่อไป เนี่ยคือวิธีแก้ก็ทำต่อไป
โทษนะครับ
จ๋าจ้ะ
ยายชาแนม
ยายแชลม ว่าไงหลานเลย เอากาแฟให้อาจารย์เนอ น่ารักมาก สวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับ เหมือนคนไม่เคยวิ่งพอวิ่งจะปวดขาก็ต้องวิ่งซ้ำ ทีนี้ละชิวๆมันก็ต้องค่อยๆฝึกใช่มันต้องฝึกนะ ทางนี้ 4:30แล้วเหรอพี่เอมมี่โห 4:30แล้วนะฮะที่อเมริกา
เหรอ
ละสิน เจ๊แหลมสวยนะเห็นวันก่อน ยังนี่คิดถึงเจ๊แหลมมากกว่าแอดมินแหลมเหรอฮะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อคิดถึงเจ๊แหลมมากกว่ายายแหลม
ยายแชลมยายแชลม
ยายชะแลม อ้าวแล้วกาแฟผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น <coughs> วันนี้ดีใจได้เจอธรรมะดีๆ อาจารย์ <coughs> ก็ทำออกมาดีเมื่อเช้านะ แอดแหลมมาถึงหมอเสงกี่โมงเมื่อเช้าหรอ ถึงกี่โมงวะถึง6 โมง6 7 โมง 7 โมง โดยประมาณ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเจอกันครับ พรุ่งนี้เจอกันได้อีกรอบหนึ่งนะ ที่หมอเสงสำนักงานใหญ่นะครับ search ใน Google Map ได้เลยว่าหมอเสงสำนักงานใหญ่นะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับอาจารย์บรรยาย9 โมงถึงบ่าย 3นะมาเช้าได้ที่จอดรถมาไม่เช้าก็ตามนั้น <laughs> ก็ต้องหาที่จอดรถที่อื่น มีที่จอดรถให้แหละแต่ว่ามาเช้าได้อยู่ใกล้มาเช้าได้จอดใกล้มาสายได้จอดไกลประมาณนี้ ภูมิใจที่มีเธอขอบคุณนะครับเนี่ยผมก็ภูมิใจเหมือนกันที่มีอาจารย์ ที่ฝรั่งเศส 10 โมงกว่าโอ้เดี๋ยวต่อไปต่างประเทศเขาก็จะมารายงานเวลาของเขากันนะฮะนี่เราเข้ารายการเวลาโลกใช่ไหมตอนนี้ สวัสดีค่ะไอ้แหลมสวัสดีครับอยากได้กระโถนวาเลนไทน์ครับไปซื้อเลยครับผมสั่งได้เลย Shopee Walk in ได้ไหมคะมาเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกแล้วว่า Walk in มาได้เลยถ้าไม่ได้ลงทะเบียนก็มาได้นะฮะวันพรุ่งนี้นะทุกคน9 โมงถึงบ่าย 3อาจารย์จะบรรยายนะตอนช่วงเช้าจะเป็นอาจารย์เบียร์ของเรานะครับตอนช่วงบ่ายจะเป็น พระอาจารย์สมทบปารกโมนะครับผม มาฟังข้ออรรถข้อธรรมมาฟังธรรมที่ละเอียดละออจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันนะฮะมากันได้นะครับผมพรุ่งนี้นะไม่ได้ลงทะเบียนก็มาได้นะครับ walk in เข้ามาได้เลยนะ ร้านหมอเสงเหรอคะไหนอ่ะ อันนั้นคุณเจมส์นะฮะคุณเจมส์ไม่ใช่หลานหมอเสงนะ แต่เขาเป็นคนทำให้หมอเสงกลับคืนมาสู่ ยุคขึ้นมาอยู่ได้ในปัจจุบันเนี่ย กลับคืนสู่ตลาด ออร่าสุดๆเนี่ยคนรักษาศีลมาดีนะครับร่างหน้าตาก็จะดีสุขภาพก็จะดี
บางทีมันเข้ามาใน ต้องเวลา
พอพูดถึงกาแฟก็เกิดตัณหาความอยากเลย
ก็คิดว่า
สวัสดีทุกคน ยายแลม นี่เราก็เรียกยายเป็นเหมือนกันเหรอเนี่ยฮะ ยายแลม ยายแลมไลฟ์สดอยู่จ้าไลฟ์สดให้อาจารย์อยู่จ้า เป็นคนสักยันต์อะไรอะยันเสาห้าธรรมดา สักยันต์สายพุทธคุณพุทธระคุณคงกระพันค่ะ
มีวออยู่ใช่
ครับผม ไม่ใช่คำถามเนาะ
ไม่มีแล้วนี่
ไม่ได้ขอแอดถ่ายรูปเลย
ขาด
ยายแลม
น้องบิ๊กอะ น้องบิ๊กไปไหน
โอ้ยสาธุไม่ใช่สาโทพิมพ์สาโทมาทำไมโอ้
โอ้ไม่ได้ยินคำนี้นานแล้วเนาะสมัยก่อนในเซเว่นอะ
อยาก แหมโอ้ใช่ อายุเยอะแล้วล่ะสิสาโทเนี่ย พิมพ์สาธุสาธุดีๆ มาสาโทสาทงสาโท เดี๋ยวก็ยืมกระโถนอาจารย์ซะเลย ช่อง YouTube นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ เมื่อเกิดความอยากให้พิจารณาอย่างไรคะเพื่อให้มันดับ พิจารณาความอยากเหรอ เพื่อให้มันดับใช่ไหมเอาสติมาอยู่ที่กายครับไม่ได้เอาสติไปอยู่ที่ความอยากถ้าเรารู้ความอยากแปลว่าอะไรวิญญาณเข้าไปตั้ง วิญญาณเนี่ยมันกลายเป็นจิตแล้วถูกผูกวิญญาณเนี่ยมันถูกผูกติดด้วยเพราะความเพลินใช่ป่ะแล้วลากไป วิญญาณเนี่ยก็ดับมันเกิดตัณหาขึ้นปุ๊บเนี่ยจิตมันก็เกิดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อรับรู้ความอยากนั้นรับรู้ตัณหานั้นถูกปะ ทีเนี้ย พอจิตมันมารู้ตัณหาเนี่ยตัณหามันดับจิตมันก็ดับตามไปด้วย ทีนี้เวลาที่เกิดความอยากจะพิจารณายังไงให้เกิดความดับให้รู้ว่าความอยากเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแค่เกิดขึ้นกับเราความอยากเกิดขึ้นกับเราใช่ป่ะหน้าที่ของเราคืออะไรกลับมาอยู่ที่ลมกลับมาอยู่ที่กาย แล้วให้รู้ด้วยว่าความอยากเนี่ย ความจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้มีตัวตนความอยากนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนของเรามันแค่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยถูกไหมพอมันมีเหตุปัจจัยในการเกิดแน่นอนเมื่อเหตุปัจจัยของมันดับความอยากนี้ก็ต้องดับตามไปด้วยถูกเปล่า มันเป็นวิธีการทิ้งความอยากโดยการอะไรเข้าไปพิจารณามันพิจารณาให้เห็นอะไรให้เห็นเหมือนเดิมเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาเราอะ เห็นใช่ไหมว่าความอยากมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วมันก็ดับไปเห็นปะเห็นทันไหม ทีนี้ แล้วไอ้ความอยากเนี่ยมันเป็นทุกข์ยังไงความปรารถนาในสิ่งใดแล้วไม่ได้ในสิ่งนั้นเป็นทุกข์ปะเป็นทุกข์แล้วเราต้องไปขวนขวายในการให้ได้ในสิ่งนั้นมาไหมก็ต้องไปขวนขวายในการให้ได้ในสิ่งนั้นมาต้องใช้ความพยายามเมื่อใช้ความพยายามไอ้ของพวกเนี้ย มันได้มาปุ๊บความอยากดับยังก็ดับมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดีถูกไหม สรุปว่าความอยากเนี่ย มันมีความอยากแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์อีก แล้วมันมีตัวตนไหม ก็ต้องไปดูเหตุปัจจัยของความอยากนี้ สรุปว่าเราอ่ะมีเหตุเราอ่ะเป็นเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้ความอยากเกิด ไม่มีความอยากมันเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเองเพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดความอยาก เหตุปัจจัยในการเกิดของความอยากคืออะไรก็คือเวทนาอารมณ์ความรู้สึกไง เห็นป่ะมันมีเงื่อนต้นเงื่อนปลายหมดมันมีที่มาที่ไปมันมีเหตุปัจจัยหมด เอาแบตหมด
เออทำไมมันไม่เข้าวะพี่เนี่ยไม่เข้า
หรือถ้าจะเอาแบบแนวทางผมตอนผมเลิกบุหรี่อ่ะ คือเวลาผมเลิกผมเลิกเลยผมรู้ว่าความอยากมันคืออารมณ์อย่างหนึ่งใช่ปะ เราก็รู้ว่าอารมณ์มันมามันเนี่ยมันความอยากมันดีดตัวขึ้นมาเนี่ยความอยากดีดตัวขึ้นมาแล้วหน้าที่ของเราคืออะไรช่างมัน เราอย่าไปตอบสนองต่อความอยากต่อกิเลสตัณหาของมันดิ เราอย่าไปยอมแพ้มันดิ พอมันดีดตัวขึ้นมาปุ๊บต่อให้มันมีดีดตัวมันแรงขนาดไหนก็ตามถ้าเราไม่เอาตัวเองไปยึดมั่นถือมั่นในความอยากนั้นเราจะเป็นทุกข์ไหมก็ไม่เป็นทุกข์ถูกปะ มันมีวิธีพิจารณาความอยากเยอะเลยแต่แบบ <laughs> ผมน่าจะเล่าไม่หมดนะ ในวันเนี้ย เลิกซื้อบุหรี่แล้วขอเพื่อนแทน <laughs> ก็แล้วแต่ เวลาผมเลิกใช่ป่ะมันจะมีความอยากเข้ามามันจะ